กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Pokémon UNITE นะฮะหรือว่าโปเกมอน MOBA นั่นเองนะฮะก็มาในแนว 5v5 นะครับแต่ว่าการเล่นจะแตกต่างกับเกมแนวเดียวกันไปเล็กน้อยครับตรงที่ว่าคือเวลาเราสู้กับโปเกมอนป่าครับไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนป่าหรือว่าโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามครับมันจะได้รับตัวของบอลมาเมื่อเราได้รับตัวของบอลมาเนี่ยต้องมาหย่อนใส่ป้อมของศัตรูนั่นเองครับมันจะแตกต่างกันตรงนี้เรื่องของการโจมตีป้อมเข้าใจไหมนั่นแหละแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยอย่างเช่นเรื่องของมี monster พิเศษเล่นๆไปเล่นๆมามี monster เกิดที่บริเวณตรงกลาง map หรือว่าด้านบนหรือด้านล่าง map อะไรเงี้ยถ้าเกิดชนะแล้วก็จะได้รับ buff ทำให้ฝ่ายเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เรื่องของการวิวัฒนาการมีไหมมีนะฮะก็เวลาเราเล่นไปจนถึงเลเวล5ครับนี่ไงวิวัฒนาการแล้วถ้านั้นไม่พอครับมันจะมี skill ให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเราอยากจะได้ skill อะไรเวลาที่เราทำการอัปเกรดตัวละครหรือว่าเลเวลถึงตามที่กำหนดแล้วนั่นเองครับ โอ้ยศัตรูมันมาหย่อนบอลแล้วโอ้ยเวรกรรมผมลืมเฝ้านี่แน่ถ้าเกิดว่าอยู่ในป้อมเราครับเราจะได้รับเกราะด้วยนะครับจะทำให้การเล่นเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ไอ้แล้วโอเคปิกาจูแตกดูดเลือด ไปเร็วเร็วเร็วตามไปตามไป แตกเรียบร้อยแหมโคตรชอบเลยฟูจิกิด้านนี้เนี่ยเดี๋ยวเติมเลือดก่อนนี่ครับจะกลับบ่อก็ได้นะกดตัวล่างกลับบ่อได้นะฮะ ระหว่างนี้ก็สู้โปเกมอนป่าไปก่อนพลางๆครับผมเก็บเวลครับแล้วก็เก็บลูกบอลด้วย เยี่ยมไปเลยครับผมเฮ้ยข้างล่างข้างล่างสู้กันอยู่นกไฟ ไหวไหมข้างล่าง โอ้ยผมวิ่งไปไม่ทันแน่เลยโอ้ไม่ทันครับผมกระต่ายไฟเราพ่ายแพ้ครับเจอนกไฟ ไม่ทันละมั้งงั้นเก็บเวลเลยแล้วกันนะอุ้ยมันไปข้างล่างมันไปข้างล่างข้างล่างเต็มเลย เฮ้ยมันหย่อนบอลแล้วโอ้ไม่ทันครับผม นกไฟเหรอจ๊ะ อุ้ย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 เอาสิครับ เอาสิครับผมมีกีก้าเดนแล้วไงล่ะถึงขั้นต้องหนีถึงขั้นต้องหนีแตกไปครับผมยาโดรันมาเป็นคนปิดจ็อบให้ฮะ นี่แน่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 เฮ้ยเฮ้ยบวกต่อเหรอ นี่อะดูดกีก้าเดนเยี่ยมครับผมเยี่ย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 มโอ้โห combo สนุกสนาน เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้ยโอ้ยสุดยอด combo ระหว่างยาโดรันกับฟูจิกิโซนะครับผม โอเคป้อมแตกครับผมป้อมมันจะมีเลือด80นะฮะถ้าเกิดเราหาบอลมายัดครบ80ลูกก็นั่นแหละครับก็จะแตกไปครับผมเวลาในการต่อสู้ก็10นาทีนะถ้าเกิดว่าใครที่สามารถเอาบอลลงห่วงของคู่ต่อสู้ได้มากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไปครับคือไม่จำเป็นต้องตีกันจนป้อมแตกอ่ะคือขอแค่10นาทีพอ โซล่าบีมไปเดี๋ยวโอ้โหโดนมีตัวจะแตกมีตัวจะแตก นี่แน่ นี่แน่ยิงไปมั่วๆโดนเฉย นี่แน่โคตรสะใจเลยนี่ไงโปเกมอนพิเศษเกิดแล้วนะครับ ผมสู้ไหวไหมเนี่ย มันต้องช่วยกันลุมนะ ลองดูก่อนแล้วกันถ้าไหวก็ไหวไม่ไหวก็หนีหนีแล้วเดี๋ยวเลือดมันเต็มไง ดูดเลือดไปโอเคอุ้ยโดนผลัก อุ้ยไม่ไหวแน่เลยอ่ะ หนีก่อนนี้หนีก่อนนี้ขอเติมเลือดแป๊บนึง โอ้ถ้าสองคนไหวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนายนายโอ้ยมันโดนตามเหมือนกันวะ ดูดเลือดมาแตกนี่แน่นี่แน่เจอ Solar Beam ไปไงล่ะครับเฮ้ยปิกาจูอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึนมึนมึนเดี๋ยวเติมเลือดก่อน โอ้โหข้างล่างมันมาชุบมือเปิดปะเนี่ยชัวร์เลยเนี่ย แตกไปดิ เรียบร้อยมาชุบหวะไม่ให้ชุบเว้ย อุ้ยเดี๋ยวไม่ทันว่ะเลือดมันขึ้นอย่างไวเลย นี่เนี่ยดูดไปเร็วเร็วเร็วมันจะหนีแล้ว รอ Solar Beam ยิงดักโอ้โหดักไกลไปหน่อยครับ <laughs> จอยมันบังคับยากแหมอ้างซะเลยจอยบังคับยากครับ <laughs> ถ้าเป็นมือถือนะยิงหน้าสั่นเลย ต่อ ดูฝ่ายเราจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยนะครับป้อมแตกไปหลายอันแล้วเนี่ย ไปไปไปโยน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  โอเค เอาดิ Solar Beam ยิงไปจี๊ดแตกไปครับผมกลายเป็นฟูจิกิบานะแล้วครับตอนนี้สามารถใช้ skill ultimate ได้แล้วครับ ทีนี้เราอยู่หลังป้อมศัตรูเราจะโดน debuff นะจะวิ่งช้าลงกว่าเดิมเยอะนะครับต้องทำลายป้อมก่อนนะครับ เฮ้ยปิกาจูอยู่เลนบนคนเดียวเลยอ่ะไม่มีใครสนใจเลยปิกาจูบอกหวานหมูครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตามไปเก็บ นี่แน่แจมลิซาดอนด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอานายเอาเหรอ เอาเหรอ ulti ผมพร้อมแล้วผมยังไม่กดนะเดี๋ยวรอแบบว่าเยอะๆก่อนแตกไปครับผมเข้ามาคนเดียวแบบนี้ เฮ้ยกดผิดนึกว่าศัตรูครับเนี่ยมันล้วงหลังป้อมเรากันหมดเลยอะเราเอาบ้างครับดักนกไฟดักนกไฟ นกไฟมายัง นกไฟลงข้างล่างครับต้องเอาปิกาจูมั้งเนี่ย ปิกาจูมันไม่สนใจแล้วครับมัน ulti เลยว่ะมัน ulti เลยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> มัน ulti เลย Solar Beam ไปดิ ulti บ้างดิ นี่แน่ ช่วยหน่อยลิซาดอน เยี่ยมมากครับผมเลือดผมจะหมดไง นี่แน่ สะใจจริงๆครับ โอเค เอาล่ะยอนยอนยอนห่วงยอนห่วง มีบอล11ลูกก็ยอนยอนไปก่อนครับ เย้โอ้ยมาโคตรเร็วโอ้ยโดนสะกดจิต ขยับไม่ได้ครับเป็น skill ของยาโดรันนี่ดูดเลือดไปเลย อยู่ตรงนี้เสียเปรียบต้องลุมโอ้โหมี frame rate ร่วงเล็กน้อยลิซาดอนตามไปโอ้จับทุ่มโคตรสะใจเลย <laughs> ลิซาดอนมีท่าจับทุ่มนะใครอยากเห็นบรรยากาศการเล่นลิซาดอนดูคลิปรีวิวคลิปที่แล้วได้นะครับที่รีวิวเวอร์ชันมือถือไว้ครับ อันนั้นคือผมเล่นลิซาดอนไงมีจับทุ่มเลยนะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาโปเกมอนป่าก่อนผมจะฮิวไงผมมี skill Giga Drain นี่ไง โอเค แล้วก็โปเกมอนพิเศษที่อยู่ด้านบนเดี๋ยวนะผมกำลังสงสัยว่า ฝั่งเราโดนบี้เหรอจริงด้วยครับศัตรูมันมาเล่น คือมันไม่เอาคะแนนแล้วหรือไงเนี่ยมันไปไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำคะแนนเองเพราะเกมนี้มันแพ้ชนะเนี่ยมันอยู่ที่คะแนนเป็นหลักครับไม่ได้อยู่ที่จำนวนคิวครับผม ปล่อยมันไปปล่อยมันไป51ลูกเหรอ24ลูกโอเค อ้าวใครมานี่แน่ เอาดิ เอาดิเอาดิ มาทำไมมาทำไม มาทำไมครับผมขาดอีกกี่ลูก ขาดอีก5ลูก เอาเร็วๆยาโดรันมาหย่อนก็ชนะแล้วเนี่ย ป้อมนี้แตก มาหย่อนเลยมาหย่อนเลย แล้วก็บอลน่ะมันยิ่งเดี๋ยวเดินถอยก่อนถอยก่อนมันเติมมันเติมมันเติม เฮ้ยเข้าเหรอได้โซลาบีมจี๊ดไปครับผม อันติมาตุ้ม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  อุ้ยอุ้ยมีคนโดดมาแจมปิกาจูคือมันมีแท่นกระโดดด้วยนะเวลาเล่นไปสักพักนึงอะโดดจากฐานเลยแล้วเลือกได้ว่าจะลงป้อมไหน งงเลยครับงงเลยครับไปเลยครับปล่อยจอยเลย ปิกาจูไม่ดูเพื่อนเลยเพื่อนก็สู้กันอยู่แตกวิ่งมาอย่างนี้แตกทำไมผมรู้สึกว่าเล่นกับบอทวะ <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่าเล่นกับบอทวะเนี่ยไม่เป็นไรครับก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝ่ายตรงข้ามขอยอมแพ้นะฮะก็อย่างที่บอกครับไม่ได้ดูที่จำนวนคิวนะดูว่าใครเอาบอลเนี่ยไปหย่อนใส่ฝั่งตรงข้ามได้มากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองครับ ดูคะแนนหน่อยสิโอ้ MVP ว่ะฟูจิกิบานะ <laughs> ดูคะแนนที่ผมทำได้ครับเอาลูกบอลไปหย่อน86 53 assist 13สุดยอดไปเลยครับหรือว่าผมจะชอบฟูจิกิบานะซะแล้วดิแต่ผมยังไม่เปลี่ยนใจนะคือถึงแม้ว่าแมตช์นี้จะเล่นฟูจิกิบานะดีแต่ใจจริงผมก็ชอบลิซาดอนมากกว่าอยู่ดีนะครับ ในความเป็นจริงแล้วครับเวลาเราต่อสู้เราไม่ได้มีแค่เรื่องของโปเกมอนอย่างเดียวนะครับมันจะมีเรื่องของการเตรียมตัวก่อนลงไปสู้นะครับซึ่งมันจะมีให้เราเลือกไอเทมนะครับก็คือจะมี Battle Item ก็คือไอเทมกดใช้แต่ในแมตช์เมื่อกี้ผมไม่ได้กดก็คือให้กดปุ่ม Y นั่นแหละมันจะเป็นการใช้ potion อันนี้ต้องเล่นประมาณ 2-3 แมตช์มั้งถึงจะได้มาใช้นะครับ cooldown 30 วินาทีผมยังหาจังหวะใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าอยากจะแบบไป heal จากสถานการณ์อื่นๆก่อนนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไป heal เสร็จปั๊บเจอหน้าสิ่วหน้าขวานขึ้นมาใช่ไหมอาจจะ heal ไม่ทันค่อยไปใช้ตอนที่แบบว่าจำเป็นจะดีกว่านะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น Held Item หรือว่าไอเทมที่เอาไว้ให้โปเกมอนถือนั่นเองครับ นี่แหละสมมติผมจะเปลี่ยนนะเอาไอเนี่ยไปให้กับตัวละครผมก็สามารถกด give ได้เลยนะครับและก็เลือกได้เลยเห็นไหมครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยจะสามารถใส่ได้ทั้งหมด3ช่องด้วยกันแต่ว่าอันนี้จะต้องรอเลเวล10ก่อนนะครับอันนี้หมายถึงเลเวลของเทรนเนอร์นะคือของเราเองอ่ะเราต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับเราจะสามารถติดตั้งได้3รายการด้วยกันแล้วไอเทมก็มีเยอะแยะมากมายครับเห็นไหมแล้วมันมีการอัปเกรดได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราชอบอันนี้มากเลยนะก็สามารถที่จะอัปเกรดได้เช่นเดียวกันแต่ละไอเทมก็มีความสามารถแตกต่างกันไปอย่างเช่นตัวอันนี้นะครับ Muscle Band เนี่ยก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็ Basic Attack Speed เนี่ย เพิ่มขึ้นกว่าเดิม 0.5% ด้วย และมันก็จะมีตัวของเอฟเฟกเพิ่มเติมด้วย อย่างเช่น เวลาเราโจมตีปกติอะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นตาม HP ที่เหลืออยู่ของ monster ครับงั้นหมายความว่ายิ่งเลือดน้อยก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้นหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะผมเข้าใจว่าอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหมว่ามันก็มีหลายอย่างครับ มีเพียบเลยเห็นไหมเป็น10 10รายการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ท่านผู้ชมเนี่ยก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะเพื่อที่จะปลดล็อกไอเทมต่างๆ มาให้ใช้เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาคือเราไปสู้แล้วชนะได้อะไรครับ มันจะมีแต้มด้วยนะ แต้มเอาไว้เปิดกระป๋องนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีเปิดกระป๋องด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยกันละกัน ดูซิได้อะไรเอ่ย อ๋อได้เป็น costume นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆจน Energy มันเต็ม100นะก็อย่าลืมมาเปิดกระป๋องฟรีด้วยนะ เมื่อกี้เราได้ costume แล้วใช่ไหมครับ ก็ไปตกแต่งได้นะครับ มันจะมีระบบ closet เห็นไหมนี่ไงครับ ก็สามารถแต่งได้ครับ มีจุดแดงๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เสื้อขาวเหรอ ชอบสีดำมากกว่า อย่างนี้แล้วกัน แบบนี้สิ แจ่มครับผม นาย Shorty ชอบอะไรดำๆแบบนี้แหละครับ ดูดีขึ้นดูดีขึ้นนะฮะ คำถามที่พบบ่อยคือเล่นกับเพื่อนได้ไหม ได้อยู่แล้วครับ MOBA 5v5 นะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ ก่อนท่านผู้ชมจะลงไปสู้ครับ มันจะมีปุ่มบวก แล้วกดบวกขึ้นมาได้เลย ก็สามารถ invite friend หรือว่าเพื่อนตัวจริงได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนยังไม่ได้ add กันทำไงอยากเล่นกันแล้วเนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน มันมีคำสั่ง invite other friends ใช่ไหมครับ เมื่อเรากดปุ๊บก็จะเจอแล้วว่าตอนนี้เรากำลังสร้าง lobby อยู่หมายเลข 55351563 ในส่วนของเพื่อนนะครับ ก็แทนที่จะเข้าจากเมนูหลัก เราก็เข้าที่ Lobby Search นะครับ ก็กด Lobby Search เสร็จปั๊บใส่เลขเข้าไปได้เลยไอ้เมื่อกี้ แค่นั้นแหละเราก็จะสามารถจอยกับเพื่อนได้แล้วแค่นี้เองนะครับหรือถ้าเกิดเราอยากจะ add เพื่อนกันจริงๆล่ะตัวจริงๆทำไง กดปุ่ม X ขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเมนูที่เป็นระบบเพื่อนอยู่เห็นไหมครับ เพื่อนในเนี้ยถ้าเกิดเรา add อ่ะในตัว Nintendo Switch มันจะไม่เห็นกันนะ เราจำเป็นจะต้องมา add ในระบบนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับนะแล้วก็สามารถใส่ตัวของ Trainer ID ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ว่า Trainer ID ของเราอยู่ตรงไหนกดตัว L ได้เลยนะครับ มันก็จะเปิดตัวของโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเห็นไหมของผมเนี่ย Bluejova ตัวของที่อยู่ด้านบนของ Bluejova นั้นก็คือเป็น ID นั่นเอง ของผมก็คือ HAFF 3Q9 เห็นไหมครับเนี่ยแหละก็จะเป็นการ add เพื่อนกันนะครับ เราจะได้ลงไปเล่นกับเพื่อนได้จริง ๆ ครับ ทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วโปเกมอนในเกมณปัจจุบันเนี่ยมีเยอะไหมก็ตามที่เห็นเลย คือมีค่อนข้างเยอะนะครับ มีเป็น 10 10 ตัวเลยนะครับ ให้เราลองเล่นแล้วก็มีแจกฟรีค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะหาโปเกมอนฟรีๆมาได้จากหลากหลายสถานการณ์มาก เช่น หลังจากจบช่วงการสอนรอบแรกเลยนะครับ เราก็จะได้รับตัวของโปเกมอนมาให้เราเลือกนะครับ1ใน5ตัวนี้แต่ว่าเลือกตัวไหนไปก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถหามาได้ครบทุกตัวอยู่ดี อย่างเช่นในเนี้ยผมจะชอบปิกาจูมากที่สุด แต่ว่า พอเล่นไปเล่นมาแล้วผมกลับชอบริซาดอนอะไรเงี้ยผมก็เลือกริซาดอนนะครับแล้ว 5 ตัวเนี้ยมันเป็นสายอะไรบ้างนะครับดูด้านขวาบนได้เลยเห็นไหมครับมันจะมีชื่อใช่ไหมมีบอกระดับความยากของการเล่น อย่างตัวนี้คือมือใหม่ก็เล่นได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่โจมตีระยะไกล แล้วก็เป็นฝ่าย supporter นั่นเอง สามารถ heal เพื่อนได้อะไรได้นะครับส่วนคาบิกอนนี่ก็เหมือนกันเหมาะสำหรับมือใหม่ครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสายแทงเล่นระยะใกล้นะครับส่วนปิกาจูครับก็สำหรับมือใหม่เหมาะเช่นเดียวกันครับเป็นตัวที่โจมตีระยะไกลนะครับแล้วก็เป็นสาย attacker หรือว่าสาย damage DPS นั่นเองครับ ส่วนฮิโตคังเงะนะฮะหรือว่าริซดอนนะร่าง 3 ของเขานะครับก็เป็นสายโจมตีระยะใกล้หรือจริงๆเป็นไกลก็ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ skill ที่เราเลือกไงครับตอนเราเล่นแล้วเราสามารถเลือก skill ได้ใช่ไหมว่าจะเล่นระยะใกล้ระยะไกลนะแล้วก็จะเห็นว่า status ของเขาเนี่ยเป็น all rounder คือสมดุลนั่นเองครับส่วนตัวสุดท้ายนกไฟครับก็เหมาะกับมือใหม่เช่นเดียวกันครับตัวนี้เป็นสายระยะประชิดแล้วก็เน้นความว่องไวนะใครที่ชอบตัวไหนก็จัดไปส่วนตัวยังคงปักใจอยู่ที่ริซาดอนคนเดิม หลังจากได้ริซาดอนเสร็จแล้วครับเขาก็แถมตัวต่อมาเลยก็คือเป็นตัวของยาโดรันใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นร่าง2โจมตีระยะไกลครับแต่ว่าเป็นสายแทงเลยนะฮะอันนี้สำหรับไม่ใช่มือใหม่อ่ะสำหรับคนที่แบบว่ามีประสบการณ์การเล่นแล้วเล็กน้อยครับ ถ้านั้นไม่พอครับยังมีรางวัล login ด้วยนะ login วันที่2ได้คิวคอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆได้รับตัวของฟูชิกิบานะอะไรเงี้ยเห็นไหมแค่เล่นไปเรื่อยๆแล้วให้ตัวเทรนเนอร์เลเวลของเราเนี่ยถึงเลเวล5ก็ได้ฟูชิกิบานะแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีตัวที่มาจากจดหมายด้วยกดปุ่ม X ขึ้นมาครับแล้วก็นี่เลยไปที่ระบบเมลนะฮะเราก็จะเจอนะครับตัวนี้เลยครับรับให้เรียบร้อยนะครับได้เซราโอรามานะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะเดี๋ยวขอลองดูหน่อยดิ ไปที่เมนูโปเกมอนนะครับ แล้วก็จะเจอตัวที่เรามีนะครับก็จะเห็นว่ามี3ตัวเลยคือตัวที่เราเลือกมานะฮะแล้วก็ยาโดรันใช่ไหมครับที่ได้ฟรีแล้วก็เซราโอราที่ได้ฟรีนะครับเซราโอรานี่เขาบอกว่าจะต้องเป็น expert นิดนึงอ่ะมือใหม่อย่าเพิ่งไปเล่นอะไรเงี้ยอาจจะเอาไปฝึกซ้อมก่อนก็ได้นะครับตัวนี้คือเป็นสายว่องไวระยะประชิดครับส่วนที่มันขึ้นเป็นแบบนี้นะฮะที่มีสัญลักษณ์นาฬิกานี่หมายความว่าในช่วงนี้มันสามารถนำมาใช้ได้ฟรี4ตัวนะครับตามสไตล์แนว MOBA นั่นแหละมันก็จะมีวนๆกันไปใช่ไหมว่าเอ้ยสัปดาห์นี้ให้มีตัวไหนได้ใช้ฟรีบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากได้โปเกมอนเพิ่มเติมทำยังไงไปที่ร้านค้าได้เลยครับด้านล่างเห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีพวกขายของอยู่เห็นไหมก็สามารถใช้ทั้งเงินในเกมก็ได้หรือว่าเงิน cash ก็ได้เงิน cash คือที่มันเป็นรูปดาวนั่นแหละสามารถเติมได้นะครับอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันอย่าไปซื้อตัวซ้ำนะที่เราจะได้แน่ๆคือฟูชิกิบานะอันนี้ได้แน่คิวคอนล่างน้ำแข็งอันนี้ก็ได้แน่นอนนะครับนี่คือได้แน่ๆอยู่แล้วตามที่เราเล่นตามภารกิจไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวอื่นก็ลองดูแล้วกันชอบไหมชอบตัวไหนก็ค่อยซื้อก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วนอกจากนี้มันก็จะมีพวก costume ขายด้วยเห็นไหมถ้าเกิดอยากได้ costume เพิ่มก็ลองมาดูนะแต่ส่วนตัวผมเฉยๆกับ costume ครับมันไม่ได้บวกความสามารถอะไรและนอกจากนี้ก็จะมี costume ของตัวโปเกมอนด้วยก็คือมีทั้ง costume ของตัวละครกับโปเกมอนนะครับสามารถที่จะซื้อได้เลยจับจ่ายใช้สอยได้เต็มที่นะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นเงิน cash ฮะอันเนี้ย ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับก็คือคงเป็นตัวของ Setting นั่นแหละครับแต่ว่าเนื่องจากเล่นใน Nintendo Switch ไงเพราะฉะนั้นการปรับอะไรเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาปรับอะไรมากมายนะเพราะว่ากราฟิกมันก็รันได้ลื่นๆอยู่แล้วบน Nintendo Switch เพราะเขาปรับ Optimize มาแล้วนะฮะส่วนของภาษามันไม่มีภาษาไทยแหละครับก็จะมีจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยนะส่วนต่อไปเป็น control นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกปรับครับว่าจะให้โปเกมอนของเราเนี่ยเล็งโจมตีตัวไหนก่อนเป็นอันดับแรกอย่างเช่นนี้คือเลือดต่ำสุดแต่ว่าดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ของเลือดใครต่ำสุดก็จะตีตัวนั้นก่อนส่วนอันนี้จะดูเป็นตัวเลขเพราะว่าบางโปเกมอนเนี่ยเลือดมันเยอะไงเป็นสายแท้งอะไรเงี้ยเราอาจจะเห็นเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าแต่ตัวเลขมันอาจจะสูงกว่าก็ได้เนาะอะไรอย่างงี้เป็นต้นส่วนตัวนี้คือเล็งตัวที่ใกล้สุดเป็นหลักอันนี้ก็แล้วแต่นะเราสามารถที่จะเลือกได้เลยส่วนด้านล่างครับเดิมทีมันจะเป็นใช้ปุ่ม A ปุ่มเดียวในการโจมตีแต่ว่าผมชอบแบบขวามากกว่าคือถ้าเกิดมีโปเกมอนของฝ่ายศัตรูกับโปเกมอนป่ากดตัว A จะโจมตีโปเกมอนฝ่ายศัตรูแน่นอนกดตัว B เนี่ยก็จะโจมตีโปเกมอนป่าแน่นอนก็คือมันจะได้ไม่สับสนไงอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะยังไงส่วนอื่นๆผมก็ไม่ได้ปรับแล้วล่ะผมก็ปรับแค่อันนี้แหละอันเดียวเลยที่เหลือก็ไม่ได้ปรับแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับจอยมันก็สามารถปรับได้นะเผื่อใครไม่ถนัดอย่างเงี้ยปรับได้เลยนะครับตรงนี้มีเพียบเลย เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะฮะว่าจะยังไงอ้าวเวรกรรมโหอะไรเนี่ย กำลังจะหย่อนบอลเลยพี่ไม่ยอมเหรอได้แตกไปซะแหมพี่ไม่ยอมให้ผมจบเกมเหรอครับ งั้นก็ได้นะครับไม่ยอมให้ผมจบเกมก็ได้ครับมาอันตีไปเลย <laughs> หนีไปไหน หนีไปไหนจ๊ะโอเคครับผมอ้าวมีตัวโดดมาอีกไม่ยอมให้ผมโยนบอล แหมผมจะจบแต่ไม่จบนะฮะ ต้องหนีก่อนแล้วครับผมจังหวะนี้ ก็ตามที่เห็นนะครับก็ค่อนข้างนัวดีเหมือนกันนะครับเวลาที่เข้ามาบวกออกกันสนุกสนานครับก็สำหรับมือถืออย่างที่บอกครับมาเดือน9นะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กันแล้วกันนะ